ลุงการบอกว่าเหยื่อที่มันใหญ่ๆเนี่ยคือมันก็จะไปมุดอยู่ใต้ดินนะนะครับ มันก็จะถูกวางอยู่ใต้ดิน ปลามันก็จะมุดลงไปในน้ำแล้วก็กินอยู่ในในดินเลยนะครับ มันจะจมนะหมายถึงว่ามันจะจมอยู่ในดินเลยนะครับดูเคล็ดลับนะครับ การทำเหยื่อตกปลาแบบง่ายๆวัตถุดิบที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ <laughs> อันนี้มีน้ำตาล
น้ำตาลสด
น้ำตาลสดเนาะลุงเนาะน้ำตาลสด นมนมเปรี้ยวอะไรก็ได้ใช่ไหมถ้านมเปรี้ยวนะ
อ่านมเปรี้ยวขอให้เป็นผลไม้รสผลไม้
โอ้นมเปรี้ยวรสผลไม้รสอื่นบ่ได้บ่เลยเนี่ย
ไม่ได้
รสอื่นบ่ได้ลุงกันว่ารสอื่นบ่ได้แล้ววะ
อ่า
<laughs> รสอื่นกินเบิดนะซื้อมาแล้วเฮาเฮามักกินเฮากินเบิด <laughs> ปลาบ่ได้กิน อันนี้อะไรลุงเนี่ย
โอเมก้าสอง
โอเมก้าสอง
สูตรตกปลาเกล็ด
อืมโอเมก้ามันคืออย่างโอเมก้านะ
ห้ำผสมที่เอ่อเสื้อน้ำ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือรำใช่ไหม
ลำ ลำ
รำรำโอเมก้านะครับรำโอเมก้าอันนี้คือขนมปังสดเขาเอิ้นว่าเกล็ดขนมปังได้บ่
ลำ นะ เกล็ดขนมปังเป็น
เกล็ดขนมปัง
เหยื่อตกปลา
เป็นเหยื่อตกปลาหลังจากนั้นก็เอามาผสมกันบ่
แม่น
โอ้ผสมกันนะครับเอามากอยใส่กันอย่างนี้แล้วครับเนี่ยผสมกันเลยครับอันนี้หัวอาหารนะครับ
บาน หัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุก
แช่น้ำให้มันละลาย
มาแช่น้ำให้มันละลายสูตรนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกัน
แม่นสูตรรอด
<laughs> ถ้าใครไปทำแล้วไม่ได้นะครับต้องมาโทษลุงกันนะครับ <laughs> ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์สูตรนี่
เออสูตรนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบัดนี้ปั้นบ่ลุง
ปั้นใส่ตะกร้อ
ปั้นใส่ตะกร้อ
แล้วก็หยดแล้วก็ใส่โฟม
อืม อ
เก็บื
มนะครับปั้นแบบนี้เลยครับ
ตะกร้อ
ใช้ตะกร้อมันนะอ๋ออันนี้ก็จะเขาเรียกว่าตะกร้อนะครับ
ตะกร้อ
นะครับมันจะเป็นตะกร้อครับเป็นแบบนี้นะครับปั้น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 ใส่นี่แล้วก็มันก็จะมีเป็นเบ็ดนะครับมีเบ็ดตรงนี้มีตรงนี้นะครับเป็นเม็ดเป็นเป็นเบ็ดนี่ครับตรงนี้นี่เบ็ดแล้วก็เหวี่ยงลงไปนะครับอันนี้สูตรเพิ่นครับสูตรเพิ่นเพิ่นว่าคักเพิ่นว่าเนี่ยละ
เบ็ดเป็นเบ็ดอยู่สี่เม็ด
<laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการปั้นกันเลยครับอ๋อให้มันแค่มันหมาดบ่ไม่มาลงกันให้มันให้มันมันหมาดเนาะ
แม่น แม่นคันคันแล้วหลายมันก็ละลายเร็ว
โอ้ต้องให้มันมันหมาดนะครับคือกำเวลาเวลาเรากำแล้วคือมันมันมัน
มันจะติดพอดี
มันจะติดมือนี่ครับเอิ้นว่ามันหมาดนะครับก้อนน้อยก้อนใหญ่ไปเลยเนี่ยแล้วแต่เฮาเลย
ซ้ำนี่ละ
คือเท่ากำมือเราเนาะ
อืม
เฮาปั้นซ้ำกำมือเฮานี่แหละครับ โอ้โห หอมมะลินี่นะหอมครับผมผมนั่งอยู่ในหอม
ยังยังบ่ได้ใส่นมแมวเข้าไปซื่อดอก
มีหอดนมแมวที่บัดนี้นะ โอ
<laughs> ใส่นมแมวนี่โอ้
้ใส่นมแมวลุงกันว่าต้องใส่นมแมวลงไปด้วยนะเพิ่นว่าสิละ
กันปลาปลาแบบปลาธรรมชาติต้องใส่นมแมวหั่นนะในห้วยธรรมชาติอย่างห้วยบางไส้ห้วยบางคลองอันนี้ปลาเฮาอันนี้มันก็
โอ้ ปลาธรรมชาติคือใส่นมแมว
อืม
นมข้นใส่อยู่บ่
อืม
นมข้นใส่แล้วบ่
<laughs>
<laughs> เอาให้ลูกกินเนาะนี่ได้แล้วครับได้แล้วอึ๊บนี่นะครับ
ยังบ่ทันได้ใส่โฟมเท่านั้น
นี่นะครับมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้เด้อนะครับเป็นก้อนแบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้ นะครับ ก้อนประมาณนี้ครับ ซื้อมาจากอันเนี่ยเบ็ดนะ
ซื้อมาตะกร้อหลายหน่วยอยู่ตะกร้อ
โอ้
เพื่อปั้นไว้เพื่อมัน
มานี่ได้สับบัดนี้เฮา
เฮาเฮาใส่เบ็ดเฮาก็
ใส่ในเบ็ดในปลายเบ็ดเฮาเนาะ
ยังยังบ่ทันได้ใส่โฟมเด้หั่น
โอ้มันก็จะมีมี
ต้องเม็ดโฟมอีกเด้
มีเม็ดโฟมอีกนะครับ
โฟมให้มันลอยเวลาปลามันจะกินอันนี้โฟมมันลอยแล้วปลามันว่าอาหารกระเด็นออกมามันคาบเอาติดโฟมติดปากมัน
อ๋อ โอ้ สำหรับคนที่
โฟมนี่โฟมนี่เฮ็ดให้มันลอยน้ำ
สำหรับคนที่เขาเอิ้นว่าคนที่เขาเจ้าตกเบ็ดเขาเจ้าสิฮู้เนาะ
แม่นโฟม
อืม
มึงเด้อสิเอาโฟมให้เบิ่ง
เดี๋ยวลุงกันเอาโฟมไปเบิ่งนะครับ เป็นแบบใด อันนี้นางอยู่ สระนะครับ
สะ สระน้ำ
สระน้ำครับ
มาหน่อยน้อย
นะครับ อันนี้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ปลาอยู่นี่หลายครับปลาอยู่นี่ครับแต่ว่า
กินหอดเป็ดหน่อย <laughs>
มันหลายมันตัวใหญ่หลายถ้าเป็ดเป็ดตัวเล็กๆลงไปเนี่ยคือมันสวบกินเลยครับ <laughs> มันสวบเลยครับ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าโฟม
โฟมใส่
อืม
อืม พอสิ
วิธีใส่เม็ดโฟมนะครับ เอาเม็ดโฟมใส่อันนี้ก็เป็นเบ็ด เกี่ยว โอ้คนนี่เฮ็ดไปทั่วเนาะสลาดเด้อหากิน <laughs> แล้ว แล้วปลามากินเม็ดโฟมบ่ปลา
ปลามากินอาหารแต่เม็ดโฟมมันสิลอยไปลอยมามันว่ามันว่าอาหารมันก็สิเลย
โอ้มันมันนึกว่าเป็นอาหาร
อืม
อันเม็ดโฟมมันนึกว่าเป็นอาหารบอกความหมายนะ
แม่น
โอ้มันก็เลยกินเม็ดโฟมเพราะว่ามันนึกว่าเป็นอาหารนะครับ
มันว่าอาหารมันสวบกระเด็นออกมาแล้วมันว่าอาหาร
อ๋อคืออาหารมันแตกออกไปคิดว่าเป็นเม็ดโฟมเพราะว่าเราก็ฝังเข้าไปในนี้นะครับนี่นี่เสียบเข้าไปนี่ครับเสียบไปนี่นี่
เป็นให้ อืม
โอ้ผมก็เพิ่งหูดอกบ่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้ปานใดครับ ดูนะครับ แต่รู้สึกมันหอมๆครับหอมเป็นตาแซ่บคือหยัง <laughs> นี่ อันนี้คือหาซื้อได้นะครับ ตามร้านค้าทั่วไปครับ
ทุกที่
น้ำตาลสดนะครับ น้ำตาลสดนะครับ
เหลือจากปลาเหลือจากช่วงเหยื่อกับคนกิน
แม่นครับ อันนี้ก็แต่ว่าอันนี้คือลุงกันบอกว่าเอ่อนมเนี่ยมันต้องเป็นรสผลไม้เท่านั้น
ผลไม้รวม
ผลไม้รวมเท่านั้นนะครับ อันนี้สูตรเพิ่นสูตรเพิ่นครับเนี่ยก็อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีขายนะ ขนมปังพวกนี้จะมีนะครับ แล้วก็พวก
ตามร้านทุกร้าน
ลำลำโอเมก้าเขาเรียกว่าลำนะครับ มีขายนะครับ ก็ใช้ได้นานนะครับ อืมอ่า
เป็นอย่างนี้
มันก็สิประมาณนี้ เออ
ประมาณนี้
ใครอยากจะลองทำดูก็ ลองทำดูได้นะครับ
เหยื่อตกปลาชนิด
มันเป็นสูตรเหยื่อตกปลานะครับ
ชนิดพิเศษ
ชนิดพิเศษสูตรไผสูตรมั่นครับ สูตรลุงกันเพิ่นบอกว่าเกี้ยงน้องเพิ่นบอกเกี้ยงน้อง <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว บังนะครับ ลุงกันบอกว่าเหยื่อที่มันใหญ่ๆเนี่ยคือมันก็จะไป มุดอยู่ใต้ดินนะนะครับ มันก็จะถูกวางอยู่ใต้ดิน ปลามันก็จะ มุดลงไปในน้ำแล้วก็กิน อยู่ในในดินเลยนะครับ มันจะจมนะหมายถึงว่ามันจะจมอยู่ในดินเลย นะครับ
น้อยครับ
เออ
รอด
มีจัด
มันแบบนี้นะ
เหยื่อมันหลอนมาแล้วเนาะ มันจะมีปลาเล็กและปลาใหญ่นะครับ มีหมดเลยครับเนี่ยมันหนองนี่กว้างนะครับหนองนี่กว้างมากเลย เกือบหนึ่งไร่ไร่กว่า
ไร่กว่าไร่เศษ
ไร่เศษ